สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตการทำงานของบอร์ด pionex ของวันที่ 8 แล้วนะคะ ตั้งแต่เปิดมาวันนี้ก็ได้วันที่ 8 แล้ว มาดูกันว่าได้เท่าไหร่ ตรงซ้ายมือวงกลมตรงนี้นะคะ บวก 11 US แล้วก็ประมาณ 3.26% ก็ทั้งหมดก็ประมาณอยู่ที่ 12% นะคะ ประมาณบวก 40 US ตรงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นสีแดงก็ได้ มันจะขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าเป็นกราฟขึ้นขึ้นลงลงแม้ว่าจะเป็นสีแดง แต่ถ้าตรงซ้ายมือของเรายังบวกอยู่ก็แสดงว่าเราสามารถถอนเงินได้นะคะ ตรงกลางตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจ แต่ถ้าหากว่ายิ่งสูงก็ยิ่งดี แต่ถ้าติดลบก็ไม่เป็นไร ถ้าขึ้นสูงแล้วเราอยากจะตัดปิดเครื่องไปเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรก็อยู่ที่เรา แต่ถ้าไม่ตัดปิดแล้วก็เปิดทิ้งไว้ให้เครื่องทำงาน นี่เลยค่ะ ตั้งแต่มาดูการทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ว่าเขาซื้อขายให้เราเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ก็ประมาณซื้อขายให้เรา 11 ครั้งแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่เปิดมาทั้ง 8 วันก็ทำการซื้อขายให้เราแล้วทั้งหมด 112 ครั้ง โอเค เรามาดูการซื้อขายของเครื่องตรงนี้นะคะ กดวงกลมตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็กดวงกลมตรงนี้ นี่คือข้อมูลของการซื้อขายของ pionex เราสามารถดูได้ว่าเกือบทุกชั่วโมงทำการซื้อขายให้เราแล้วนะคะ ตรงสีเขียวตรงนี้คือขายออกไปให้เราแล้ว ส่วนสีขาวตรงนี้คือยังไม่ได้ขายคือหมายถึงรอกันขายให้เราค่ะ นี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัว pionex ตัวนี้ทำงานให้เรา 24 ชั่วโมงได้จริงๆค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมาคอยดูว่ากราฟขึ้นลงเท่าไหร่แล้ว บางทีเราก็ไม่มีเวลาพอที่จะมานั่งตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นให้ pionex นี้ทำงานไป แล้วก็เข้ามาดูแค่วันหนึ่งครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ถ้าเป็นอย่างเรายิ่งทำงานจำอยู่แล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะมานั่งหน้าจอได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าเราเปิดแค่วันเดียวเราดูทำไมไม่ได้กำไรหรือว่าติดลบแล้วปิดเครื่องไปมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดไว้ตลอดให้เครื่องทำงานเอง เมื่อเราพอใจแล้วค่อยมาเปิดทิ้งไว้ให้เครื่องทำงานเองก็ได้ แล้วนี่เลยค่ะ เรามาดูว่าถ้าสมมุติเราอยากจะถอนออกไปเนี่ยนะคะ เราสามารถถอนได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราสามารถถอนออกมาได้ 1.8 US นะคะทำไมถึงถอนไม่ได้หมด ก็เพราะว่าเรายังเปิดเครื่องไว้อยู่ แต่ถ้าเราปิดเครื่องไปแล้ว เราก็สามารถถอนออกมาได้หมด ตรงนี้ก็ยังไม่ถอนนะคะ เพราะว่าเราจะทำการเปิดไว้ตลอด โอเคค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ ไว้มาอัปเดตให้อีกทีว่าได้เท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ ตรงคลิปวิดีโอด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ